เมื่อจิตสงบ เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้อย่างแจ่มแจ้ง ความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากการยึดถือของใจเราเอง
ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ในที่สุดผมก็จากหมู่บ้านโกกีลาคามไป พวกชาวบ้านตามไปส่งผมซึ่งระยะทางประมาณกึ่งโยชน์แล้วก็กลับ แทบทุกคนมีน้ำตานองหน้าด้วยความคิดถึงผม อันที่จริง ผมก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องพงพันธุ์ของเขา แต่ทุกคนในหมู่บ้านก็เคารพนับถือผมอย่างจริงใจ ไม่ยอมให้ผมจากเขา อยากให้ผมอยู่ด้วยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่ผมอยู่กับเขาตลอดไปไม่ได้ เพราะหน้าที่ของผมคือการท่องเที่ยวไปในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ดุจนกน้อยที่บินไปในนภาอากาศ ดุจปลาที่แหวกว่ายไปมาในมหาสมุทร อิสรภาพในการท่องเที่ยวคือยอดปรารถนาของผม ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่กลัวตาย คือพาหนะที่นำไป ความดีคือเกราะที่ผมใช้ป้องกันตัวตลอดมา เพราะความดีนี่เอง คนที่มารู้จักกับผมจึงรักผม เป็นสุขใจเมื่อผมอยู่ด้วย อาลัยรักเมื่อผมจากไป ความดีอยู่ไหน ความดีอยู่ที่ตัวเราทุกคน ความชั่วก็อยู่ที่ตัวเราทุกคน ทุกคนมีความดีความชั่วเท่ากัน แต่ทำไมคนนั้นจึงดีคนนั้นจึงชั่ว เพราะคนดีเขาฉลาด เขาเก็บความชั่วไว้เสีย เอาแต่ความดีออกมาใช้ เอาแต่ความดีออกมาอวดผู้อื่น เขาคิดดีต่อผู้อื่น พูดดีต่อผู้อื่น ทำดีต่อผู้อื่น คนจึงรักเขา คนชั่วเป็นคนโง่ เขาเก็บความดีไว้เสีย เอาแต่ความชั่วร้ายออกมาใช้ เอาแต่ความชั่วออกมาอวดผู้อื่น คิดชั่วต่อผู้อื่น พูดชั่วต่อผู้อื่น คนทั้งหลายจึงเกลียดชังเขา เขากลายเป็นตัวเสนียดในสังคม ท่านผู้มีอายุ คนเราทุกคนอยากให้คนรักตน อยากให้คนอื่นนิยมชมชอบตน แล้วก็ทำให้เขารักตน นิยมตนโดยวิธีต่างๆ ใช้ทรัพย์ล่อบ้าง ใช้อำนาจบังคับบ้าง ใช้คาถาอาคมบังคับบ้าง วิงวอนเทพเจ้าให้ช่วยดลใจเขาบ้าง แต่หาได้ผลสมบูรณ์ไม่ เพราะวิธีเหล่านั้นเป็นวิธีภายนอก ความรักที่เกิดจากวิธีเหล่านั้นคือเป็นความรักผิวเผิน คลอนแคลน ไม่มั่นคงถาวร วิธีที่ดีที่สุดคือความดี คิดดีต่อเขา ทำดีต่อเขา ทำดีต่อเขาแล้วเขาจะรัก เคารพนับถือเราอย่างลึกซึ้งมั่นคงตลอดไป ผมใช้ความดีนี่แหละ เป็นการป้องกันตัว ได้รับความสวัสดีตลอดระยะทางอันยืดยาวที่ผมท่องเที่ยวมา ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เมื่อจากชาวบ้านโกกิลาคามไปแล้ว ผมก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ทั้งนี้ก็เพราะความดีของเขานั่นเอง แต่ถึงกระนั้นผมก็พยายามข่มใจให้ลืมเขาเสีย เพราะความอาลัยคิดถึง ไม่ว่าจะคิดถึงคน คิดถึงวัตถุสิ่งของ ย่อมทำให้จิตใจหม่นหมอง ซบเซาไม่สบาย ในที่สุดคำว่าโกกิลาคามก็ค่อยๆเลือนหายไปจากความจำ ผมเดินทางต่อไปอย่างอิสระเสรี มุ่งหน้าสู่พระนครราชคฤห์นครหลวงแห่งมคธรัฐอันลือชา ในระหว่างทางผมได้พบกับคนหลายจำพวก ผมได้หยุดสนทนากับเขา แสดงพุทธธรรมแก่เขา ยังเขาให้ร่าเริงในสัมมาปฏิบัติ แล้วก็ผ่านไป บ่ายวันหนึ่ง ในต้นรีบูคิมหันนั่นเอง ขณะที่ผมกำลังเดินทางอย่างรีบเร่ง เพื่อให้ถึงหมู่บ้านก่อนเวลาค่ำ รู้สึกว่าอากาศร้อนเหลือทน แสงแดดแผ่จ้า ประดุจว่าพระอาทิตย์เพิ่มจำนวนขึ้นอีก3 ดวง แม้จะมีลมพัดบ้างก็เป็นลมที่เต็มไปด้วยฝุ่น ความร้อนของแสงแดดและความกระหายน้ำทำให้รู้สึกอ่อนเพลียเป็นกำลัง จึงแวะเข้าไปพักใต้ร่มไม้ข้างทาง พอนั่งลงไม่นานก็ม้อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เมื่อตื่นขึ้นก็พบว่าเป็นเวลาเย็นมากแล้ว และได้พบภาพอันน่าสะพรึงตั้งอยู่เฉพาะหน้า เสือตัวหนึ่งกำลังนั่งเลียปากอยู่ข้างหน้าผม ห่างออกไปประมาณ5 วา ท่านผู้มีอายุ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเวลานั้นรู้สึกอย่างไร แต่ที่แน่ที่สุดก็คือ ตกใจกลัวจนตัวแข็งไปทีเดียว อาวุธชิ้นเดียวก็ไม่ได้ติดตัว จะวิ่งก็ไม่ทัน คิดว่าวาระสุดท้ายของผมคงมาถึงแล้ว ในที่สุดการเดินทางอันยืดยาวของผมก็จะมาสิ้นสุดลง ที่ปากเสือนี่เอง เมื่อไม่เห็นมีทางอื่นที่จะเอาตัวรอดได้ ผมจึงใช้วิธีที่พระอริยเจ้าทั้งหลายปฏิบัติสืบสืบกันมา ผมพยายามเรียกความเข้มแข็งทั้งหมดคืนมาไว้ที่ใจ ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วก็อธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้าสละเพศคฤหัสถ์ออกบวชในพระพุทธศาสนา อุทิศเฉพาะพระบรมศาสดา ข้าพเจ้าสละแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งชีวิตร่างกายนี้ ถ้าแม้นว่าในชาติปางก่อน ข้าพเจ้าเคยก่อกรรมทำเวรไว้กับเสือตัวนี้ ก็ขอให้เสือตัวนี้จงหักคอข้าพเจ้ากินเป็นอาหารเสีย ข้าพเจ้ายินดีพลีชีพใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไป แต่ถ้าแม้นว่าเราไม่เคยมีกรรมมีเวรต่อกันมาในชาติก่อน ก็ขอให้เสือตัวนี้จงหลีกไปตามทางของตนเอง ข้าพเจ้าก็จะไปตามทางของข้าพเจ้าต่อไป ดูก่อนท่านผู้มีอายุ พอผมอธิษฐานจบเท่านั้น เสือใหญ่ก็กระโดดหายไปในป่าดุจปาฏิหาริย์ ผมถอนหายใจด้วยความโล่งอก ประดุจมีผู้มายกภูเขาใหญ่ออกไปจากตัว ขณะนั้นผมรู้สึกคล้ายกับตายแล้วเกิดใหม่ทีเดียว คว้าได้บาตรและกลดแล้ว ผมก็รีบเดินทางต่อไปโดยไม่หันไปมองข้างหลังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย และเอาตัวรอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่ในเวลาต่อมาการเผชิญภัยเช่นนี้ก็เป็นของธรรมดาสำหรับผม
เมื่อมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั้น เป็นเวลาค่ำมากแล้ว ด้วยความเหน็ดเหนื่อย ผมจึงตัดสินใจที่จะพักค้างคืนที่หมู่บ้านนี้ มีกระท่อมดินหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างถนนทางขวามือ มีแสงไฟพุ่งออกมาจากประตูที่เปิดไว้ ผมตรงไปยังทางกระท่อมนั้น เพื่อขอบิณฑบาตน้ำดื่มแก้กระหาย แล้วจะไปหาที่พักภายนอกหมู่บ้าน เจ้าของกระท่อมเป็นชายวัยกลางคน ท่าทางล่ำสันบึกบึน
ขอเชิญท่านเข้ามาพักข้างในก่อนเถิด ข้าพเจ้ายินดีต้อนรับท่านตามมีตามเกิด ขอเชิญท่านนั่งบนตั่งนั้น ข้าพเจ้าจะไปจัดอะไรมาต้อนรับท่าน
ว่าแล้วเขาก็เดินหายไปทางด้านหลังกระท่อม แล้วก็กลับออกมาพร้อมด้วยถาดอาหาร
เชิญท่านบริโภคอาหารเหล่านี้ตามประสงค์
เขากล่าวพลางวางถาดอาหารลงข้างหน้าผม
ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสได้ต้อนรับสมณพราหมณ์มานานแล้ว นับเป็นโชคอันประเสริฐของข้าพเจ้าทีเดียว ที่ท่านแวะเข้ามายังกระท่อมของข้าพเจ้า
ขอขอบใจท่านมากอุบาสก แต่ท่านคงไม่เข้าใจธรรมเนียมของสมณะ ธรรมดาสมณะย่อมไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันขึ้นไป อาตมาเป็นสมณะจึงไม่อาจบริโภคอาหารฉลองศรัทธาของท่านได้ ชายเจ้าของบ้านมองดูผมอย่างไม่พอใจ แล้วกล่าว
แต่ท่านก็เหน็ดเหนื่อยและหิวมาก ข้าพเจ้าจึงคิดว่าท่านบริโภคอาหารก็คงไม่เสียหายแต่อย่างใด
จริงอยู่ในการบริโภคอาหารไม่มีความเสียหายแต่อย่างใด ความเสียหายอยู่ที่ว่าอาตมาล่วงละเมิดวินัยของพระบรมศาสดาที่พระศาสดาทรงบัญญัติไว้นั้นต่างหาก
ท่านออกจะเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยเกินไปเสียแล้ว
เจ้าของบ้านกล่าวยิ้มยิ้ม
เคร่งครัดเกินไปก็ทำให้ตัวเองลำบากนะท่าน ข้าพเจ้าเห็นว่าคราวจำเป็นเช่นนี้ ควรจะฝ่าฝืนระเบียบวินัยเสียบ้าง
ดูก่อนอุบาสก คนในโลกมีสองจำพวก จำพวกหนึ่ง ดึงเอาระเบียบวินัยเข้ามาหาตัว ถือตนเป็นสำคัญกว่าระเบียบวินัย เมื่อตนปรารถนาจะทำอะไรก็ทำไป โดยมิได้คำนึงถึงระเบียบวินัย คนจำพวกนี้เป็นผู้ทำลายระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ท่านบัญญัติแต่งตั้งไว้เพื่อความสงบสุขในชุมนุมชน จะถูกพวกนี้ทำลายหมด แต่นับว่าเคราะห์ดีอยู่มากที่คนจำพวกนี้มีอยู่เป็นจำนวนน้อย ถ้ามีมากๆ กฎหมายบ้านเมืองจะถูกทำลายหมด บ้านเมืองจะกลายเป็นบ้านไม่มีขือมีแปร ความเดือดร้อนรุ่นวายจะเกิดมีทุกหย่อมหญ้า อีกจำพวกหนึ่ง ชอบดึงเอาตนเข้าไปหาระเบียบวินัย ถือระเบียบวินัยเป็นสำคัญกว่าตน เมื่อจะทำจะพูดอะไร ต้องคิดดูอย่างรอบคอบเสียก่อนว่า การทำการพูดนั้นจะขัดกับระเบียบวินัยข้อใดหรือไม่ ถ้าเห็นว่าขัด เขาจะไม่ทำเป็นอันขาด แม้ตนจะได้รับความลำบากเพียงใดก็ยอม คนจำพวกนี้จัดว่าเป็นผู้สร้าง เป็นผู้รักษาระเบียบของสังคม สังคมใดมีคนประเภทนี้อยู่มาก สังคมนั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ดูก่อนอุบาสก อาตมาเป็นจำพวกหลังนี้ การบริโภคอาหารในยามวิกาลเป็นการฝ่าฝืนวินัยของพระบรมศาสดา เพราะฉะนั้นอาตมาจึงไม่อาจทำได้ อาตมารู้สึกหิวเหลือประมาณ แต่ก็ยินดีที่จะเลือกเอาตายเพราะความหิว มากกว่าที่จะฝ่าฝืนพระวินัยของพระบรมศาสดา ชายเจ้าของบ้านนั่งนิ่งอยู่เป็นเวลานาน คำพูดของผมคงทำให้เขาต้องคิดทบทวนเหตุผลบ้าง
ท่านสมณะผู้เจริญ
เขากล่าวขึ้นในที่สุด
เมื่อได้ทราบความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของท่านที่จะรักษาพระวินัยยิ่งกว่าชีวิตเช่นนี้ ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความเคารพยำเกรงในท่านขึ้นอีกเป็นทวีคูณ ข้าพเจ้าต้องขออภัยที่ได้ชักชวนให้ท่านบริโภคอาหาร เพราะความไม่รู้ว่าท่านเป็นคนจริงคนหนึ่ง
ดูก่อนอุบาสก คนเราเมื่อได้ตัดสินใจจะเป็นอะไรแล้ว ควรเป็นอย่างจริงๆจึงจะใช้ได้ ถ้าเป็นอย่างครึ่งๆกลางๆอย่าเป็นเสียเลยดีกว่า อาตมาได้ตัดสินใจแล้วว่า จะเป็นพระในพระพุทธศาสนา ก็ต้องเป็นพระที่แท้จริง ระเบียบ วินัย กฎเกณฑ์ที่ทำให้ตนเป็นพระมีอยู่เท่าใด ต้องปฏิบัติตามให้ครบทั้งหมด จึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระเต็มที่ ถ้าปฏิบัติได้ครึ่งครึ่งกลางๆ ผู้นั้นก็หาได้ชื่อว่าสมบูรณ์ไม่ ผู้ใดประกาศตนว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ ทั้งๆที่ตนทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ของพระไม่ได้อย่างเต็มที่ ผู้นั้นชื่อว่ากำลังล่อลวงฝูงชน
ท่านสมณะผู้เจริญ
เขากล่าวขึ้น
ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับท่านทุกประการ แต่ยังสงสัยว่าระเบียบวินัยที่พระภิกษุในพุทธศาสนาอย่างท่าน จะพึงปฏิบัตินั้นมีจำนวนมากน้อยเท่าใด
วินัยที่ได้ทรงบัญญัติไว้สำหรับพระภิกษุมี 227 สิกขาบท ชายเจ้าของบ้านแสดงความประหลาดใจแล้วกล่าว
227 สิกขาบทช่างมากมายอะไรเช่นนั้น แล้วท่านจะปฏิบัติตามให้ครบบริบูรณ์ได้อย่างไร
อาตมาปฏิบัติตามได้ครบบริบูรณ์อย่างสบาย อย่าว่าแต่วินัยเพียง 227 สิกขาบทเลย แม้แต่มีมากกว่านั้นสักร้อยเท่า อาตมาก็คงปฏิบัติตามได้หมดอย่างสบายเช่นเดียวกัน
ท่านสมณะผู้เจริญ ท่านทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสงสัยยิ่งขึ้น กรุณาบอกข้าพเจ้าด้วยว่า ท่านรักษาได้อย่างไร ข้าพเจ้าเป็นฆราวาสรักษาศีลเพียง5สิกขาบท ก็รักษาแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
ดูก่อนอุบาสก สำหรับคนที่ตั้งใจจะรักษาแล้ว ถึงจะมีกี่ร้อยกี่พันสิกขาบท เขาก็จะรักษาไว้ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจจะรักษา อย่าว่าแต่5สิกขาบทเลย แม้แต่สิกขาบทเดียวก็รักษาไว้ไม่ได้ ความตั้งใจที่จะรักษา หรือความตั้งใจที่จะงดเว้นนี้แหละ คือศีลอันแท้จริง ส่วนความชั่วทั้งหลายที่ท่านจำแนกไว้เป็น 8 ข้อบ้าง 10 ข้อบ้าง 227 ข้อบ้างนั้น ไม่ใช่ตัวศีล เป็นแต่เพียงประเภทของความชั่วที่ท่านบรรยายไว้ให้ทราบว่าจะต้องเว้นจากอะไรบ้างเท่านั้น ตัวศีลอันแท้จริงคือ ความตั้งใจที่จะงดเว้นจากความชั่วทางกาย ทางวาจา หรือที่ทางพระท่านเรียกว่า วิรัตเจตนา อาตมาจะเปรียบเทียบให้เห็นดังนี้ สมมุติว่าท่านเป็นนายโคบาล เลี้ยงโคไว้ 227 ตัว ถ้าท่านจะต้องการรักษาโคเหล่านี้ให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนในที่แห่งเดียวกัน ท่านอาจจะทำได้2วิธี วิธีที่1 ท่านจะต้องถือท่อนไม้ ยืนคอยดูว่าโคตัวไหนกำลังจะแตกฝูง เมื่อเห็นแล้วท่านจะต้องรีบวิ่งไปไล่ต้อนโคตัวนั้นให้กลับฝูง ขณะที่ตัวนี้กลับเข้าฝูง ตัวอื่นก็เริ่มออกอีก ท่านจะต้องรีบวิ่งไปไล่ตัวนั้น บางทีก็อาจจากฝูงทีละหลายตัว ท่านต้องทำงานหนัก วิ่งไปมารอบฝูงโคมิได้หยุด วิธีที่2ท่านไม่ต้องไปไล่ต้อนโคทีละตัวให้ลำบาก เพียงแต่ปักหลักใหญ่ลงไปอย่างมั่นคงแข็งแรง แล้วเอาเชือกผูกโคทั้ง 227 ตัวนั้น มาผูกไว้ที่หลักแห่งเดียว โดยวิธีนี้ท่านไม่ต้องวิ่งวุ่นคอยไล่ต้อนโค ท่านเพียงแต่ยืนดูอยู่ที่หลักนั้นเป็นครั้งคราว ตราบใดที่หลักยังมั่นคงแข็งแรงอยู่ วัวจะหนีไม่ได้เป็นอันขาด ดูก่อนอุบาสก วัวดังกล่าวในตัวอย่างนี้ เปรียบเสมือนศีลหรือระเบียบวินัยข้อหนึ่ง หลักที่ผูกวัวไว้ เปรียบเสมือนความตั้งใจงดเว้นจากความชั่ว ที่เรียกว่าวิรัตเจตนา ถ้าท่านมีวิรัตเจตนาแล้ว ไม่ว่าศีลจะมีกี่ข้อ ท่านจะรักษาศีลได้หมด ฉะนั้น วิธีรักษาศีลอันถูกต้อง คือรักษาใจของท่านเอง ใจที่ยินดีแต่ในบุญในกุศล เกลียดหน่ายต่อความชั่วทุกชนิดนั่นแหละ คือใจที่มีศีล หัวใจของศีลอยู่ที่นี่ ถ้าจะรักษาศีลต้องรักษาที่หัวใจของศีลนี้ ในทางบ้านเมือง พระราชมหากษัตริย์ได้ทรงออกพระราชกำหนดกฎหมายไว้รักษาความสงบสุขของบ้านเมืองมากมายทีเดียว บางทีประชาราษฎรก็ไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่า กฎหมายอะไรบ้าง มีกี่มาตรา แต่เขาก็อยู่กันได้อย่างสงบ ราชบุรุษจะมาจับเขาไปใส่พันธนาการไม่ได้ เพราะเขาปฏิบัติตามกฎหมายดีอยู่ ความจริงเขาหารู้ไม่ว่า กฎหมายมีอะไรบ้าง แต่ทำไมจึงปฏิบัติถูก เพราะเขาปฏิบัติหัวใจของกฎหมาย กฎหมายทั้งหมดมีหัวใจเพียงสองเท่านั้นคือ สุจริตกับยุติธรรม จะทำจะพูดอะไร ขอให้สุจริตและยุติธรรมเถิด แม้ท่านจะไม่รู้กฎหมายเลย ก็จะไม่มีวันผิดกฎหมาย เมื่อผมได้อธิบายมาได้เพียงเท่านี้ ชายเจ้าของบ้านก็เกิดความเคารพเลื่อมใสในตัวผมอย่างแท้จริง เขานิมนต์ให้ผมพักค้างคืนที่บ้านของเขา ผมเห็นว่าเขาอยู่คนเดียวไม่มีลูกเมีย จึงตกลงใจพักที่กระท่อมของเขา ในตอนดึก เราได้สนทนากันอีกในปัญหาต่างๆ ชายเจ้าของบ้านได้เล่าชีวิตของเขาให้ผมฟัง
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเห็นจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้าตั้งใจจะหนีไปอยู่ที่อื่นเร็วๆนี้
ทำไมล่ะอุบาสก ผมถาม การทำมาหาเลี้ยงชีพที่นี่ก็สะดวกดีไม่ใช่หรือ
สะดวกดีมาก แต่ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็เห็นจะต้องไป เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ข้าพเจ้าไม่ชอบในหมู่บ้านนี้ และข้าพเจ้าไม่มีทางจะเอาชนะสิ่งนั้นเสียด้วย
แค่กล่าวพลางเอามือลูบคางอย่างใช้ความคิด สังเกตดูมีแววแห่งความไม่สดชื่นอะไรบางอย่างในดวงตาของเขาทำให้ผมเกิดความกระหายอยากรู้ขึ้นมาทันที อุบาสก ถ้าท่านคิดว่าอาตมาเป็นที่พอจะไว้วางใจได้ ก็ขอได้โปรดเล่าให้อาตมาฟังด้วย บางทีอาตมาอาจมีทางช่วยเหลือท่านได้
ขอบพระคุณอย่างสูงในความปรารถนาดีของท่าน
ว่าแล้วเขาก็กระเถิบเข้ามาข้างๆเตียงของผม แล้วเล่าเรื่องราวของเขาให้ผมฟังด้วยเสียงเบาๆ
ท่านผู้เจริญ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าไม่ชอบในบ้านนี้ คือตัวนายบ้านนั่นเอง เขาเป็นนายบ้านผู้ร่ำรวย มีนามากมาย ชาวบ้านทั้งหมดอาศัยนาเขาทำกินเลี้ยงชีพ โดยแบ่งผลผลิตให้เขาครึ่งหนึ่งทุกปี บางปีเมื่อการทำนาไม่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ในฐานะลำบาก เพราะข้าวไม่พอกิน ต้องไปกู้ยืมข้าวนายบ้านมาเลี้ยงลูกเมีย พอถึงหน้าเก็บเกี่ยว ผลผลิตข้าวที่ได้ก็พอสำหรับใช้หนี้นายบ้านเท่านั้น ชาวบ้านบางคนได้กลายเป็นทาสของนายบ้านไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ท่านผู้เจริญ นายบ้านของเราเป็นคนใจคอโหดร้ายทารุณมาก ไม่มีความกรุณาสงสารผู้ใด เขาถือว่าเขามีอำนาจและมีทรัพย์ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร เขาอยากทำอะไรจึงทำตามความประสงค์ของตน ไม่คำนึงถึงว่าพวกชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่างไร ขอให้ตนร่ำรวยและสบายก็พอ เวลานี้ข้าพเจ้ารู้สึกตัวคล้ายกับอยู่ในตาราง ปีหน้าขอให้ฟ้าฝนอำนวยให้ดีๆด้วยเถิด ทำนาได้ข้าวพอที่จะใช้หนี้ในบ้านหมดแล้ว ข้าพเจ้าจะรีบหนีไปจากหมู่บ้านนี้ทันที
เรื่องของนายบ้านเจ้าของบ้านทำให้ผมต้องใช้ความคิดอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกสงสารเขาและชาวบ้านทุกคนเป็นกำลัง อยากจะช่วยเขาให้พ้นจากสภาพการอันน่าสงสารนี้ แต่บางทีก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเขา เราล้างมือจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ไม่ควรนำตนเข้าไปยุ่งด้วย แต่ความสงสารมีกำลังมากกว่า ผมจึงตัดสินใจที่จะช่วยเขาเท่าที่ผมจะช่วยได้ ดูก่อนอุบาสก อาตมารู้สึกสงสารท่านมาก อาตมาจะพยายามหาทางช่วยเหลือท่านและชาวบ้านทั้งหลาย แต่จะช่วยโดยวิธีใดนั้น ให้อาตมาคิดดูก่อน ต่อจากนั้นผมก็นอนคิดหาอุบาย ชายเจ้าของบ้านก็หลับไป เพราะเป็นเวลาดึกมากแล้ว